ก็จะมีการ
เอออยากได้อยู่ค่ะอยากได้อยู่
นะครับ สุ่มชื่อน้องช้างนะครับมอบรางวัลพิเศษนะครับผมก็ เอา ตอนนี้ต้องหานะครับผมคนที่จะมานะครับจับนะครับรายชื่อขึ้นมานะครับเพราะว่าลำดับ ลำดับแรกนะครับผมก็จะเป็นนะครับเงินสดนะครับ สองพัน คะแนนเลยนะครับจากคุณแม่นงนุชนะครับผมนี่นะครับมีเงินสดอยู่ในนี้เลยนะครับ
อ่ะเราลุ้นลุ้นนะคะลุ้น ลุ้นลุ้น
ก็ ตอนนี้จะให้ใครนะครับผม เราอะไรชื่อน้องช้างนะครับที่มาร่วมกิจกรรมอยู่ในไหนี้แล้วนะครับผมเราเขียนชื่อให้ทุกเชือกมาดูย้อนหลังได้นะครับถ้าใครไม่เชื่อว่ามีชื่อตัวเองอยู่หรือเปล่ายกเว้นคุณยายบัวลอยนะครับเราไม่มีชื่อนะครับผมก็นะครับลองดาวนะครับน้ำเพชรโมเมชื่นใจบัวบานนะครับนาโนอุ้มบุญจุ๊บแจงทองคำทองแท่งนะครับอรไทยลักกี้บ่อพลอยนะครับคุกกี้มีชื่ออยู่ในนี้แล้วนะครับ
จะล้วงจะล้วงไหนะคะ
ก็ขออนุญาตนะครับให้เฉพาะน้องช้างที่อยู่บริเวณนี้แต่อาจจะไม่ได้ทุกเชือกนะครับตอนนี้อาจจะไม่ได้ทุกเชือก
เรามาลุ้นนะคะ
ใครครับผมใคร
ใครอยากจกไห ใครอยากจกไหคะ
มีครับมี <laughs> มีอยู่แล้วครับผม อ่ะใครจะเป็นผู้เสียสละนะครับผมแม่แอล สนใจไหมครับผมสองพันเลยนะครับรางวัลแรกนะครับผมใครได้ไม่ได้ก็โทษแม่แอลนะครับผม
เออ
อ่าแม่แอลหยิบนะครับห้ามมอง
อุ้มเด้ออุ้มเด้ออุ้มอุ้ม
ห้ามดูนะครับผม เอา เรื่องดีๆมั่นใจไหมครับมั่นใจนะไม่เปลี่ยนนะยังไม่เปิดนะอ่าแม่แอลเปิดอ่านดูนะครับชื่อใครครับผม
อุ้มบุญ
สองพันคะแนนนะครับผม ลุ้น
บานไม่ใช่บานแล้ว
อุ้มอุ้มอุ้ม
ดาวอะไร
อุ้ม
ละอองดาว
ละอองดาวครับผมสองพันคะแนนนะครับผมก็เนาะขออนุญาตนะครับผมก็ให้ตัวแทนนะครับไปส่งให้นะครับอันนี้นะครับสองพันคะแนนเลยนะครับผม
อดเลย
โทษแม่แอลนะครับคุยกับแม่แอลนะครับผมอ่านะครับผมโอเคนะครับผม
อดเลย ว่าแมนออุ้มติ
ต่อไปก็
เออออุ้มมั้งออุ้ม
ได้ อันนี้นะครับผมก็จะเป็น อุปกรณ์ของพ่อบ้านใจกล้านะครับผมก็มีมีมีคะแนนด้วยนะครับเห็นไหมในซองนะครับก็ผู้เสียสละของเรามาแล้วนะครับครูโซ่นะครับอยากจะลองนะนะครับ ห้ามมองนะครับผม โอเคก็บอกว่าซุ้มเขียวใช้อุปกรณ์หักบ่อยนะครับผมจะได้ไหมนะครับเป็นอันนี้นะครับผมเราให้ตามลำดับนะครับขอชื่อ นอนหนูข้างหลังครับผมมีชื่อใครบ้างหรอมีนาโน
อุ้มเหรอ
ได้ไหมเปิดดูให้ครบ น้องนาโนครับผมนี่นะครับผม
ลำเอียงหรือเปล่านี่ลำเอียงหรือเปล่านะ
อ่านะครับผมก็นะครับผมอันนี้ต้องคุยกับครูโซ่นะครับเพราะว่าครูโซ่นะครับเป็นคนนะครับหยิบขึ้นมาเองนะครับน้องนาโนนะครับ นะครับน้องนาโนนะครับผม อันนี้คือรางวัลพิเศษนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวเขย่าก่อนอ่ะลำดับต่อไปนะครับผมยังมีนะครับอุปกรณ์ของพ่อบ้านใจกล้าของเรานะครับผมเอ๊ะซองหลุดไหม เอาแม่แม่ ซีน้องจุ๊บแจงครับขอตัวแทนหน่อยครับผมเผื่อควานแจ็คใหญ่จะได้นะครับผม เป็นคลาดนะครับผมก็ใช้ใช้เก็บขี้ช้างนะครับทำความสะอาดอย่างเดียวห้ามเอาไปใช้อย่างอื่นนะครับ
อุ้มบุญอุ้มบุญอุ้มบุญ
นะครับผม อ่ะพร้อมนะครับคุณแม่ครับผมสอง
เดี๋ยวไปพ่อใหญ่อูดอุ้มบุญอุ้มบุญ
อ่านะครับผมก็เปิดชื่อเลยครับผมคุณแม่นะครับเรานะครับให้แม่แม่ ซีนะครับ
ใจ
ชื่นใจครับผมโอ้โหนะครับผม
หมายความว่าบ้านพี่บัวมันแห้งแม่นบ่
น้องน้องจากภูเขียวเอาไปสองชิ้นแล้วนะครับผมอาคุณแม่มอบด้วยนะครับผม
ช่องอุ้มไปจับบ้างช่องอุ้ม
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
อันนี้ต้องได้ไปแล้วต้องขยันขยันนะครับผมเก็บกวาดทำความสะอาดนะครับผม
อ่ะอุ้มบุญอุ้มบุญ เดี๋ยว เหลือนี่เหลือนี่อุ้มบุญ
ยัง ยังไม่หมดครับต้องครบเซตนะครับผม
ไปเดี๋ยวไปพ่อใหญ่อูด
อ่ะอยากได้นะครับมาใครอยากได้มาขยับเข้ามายังเหลือเยอะนะแม่ค้าอยากลองครับผม
อยากได้ไปให้พ่อใหญ่อูด
อ่ะ อยากได้ให้นะครับพ่ออู๊ดนะครับผมหยิบขึ้นมาเลยนะครับผมต้องขอโทษด้วยอาจจะไม่ได้ทุกเชือกนะครับค่อยๆเปิดนะครับผม
ทอง ทองค
น้องทองคำครับผมนี่ อ่าแม่ค่ายนะครับรบกวนมอบให้น้องทองคำด้วยนะครับผม
เอาให้ควานพี่ทองคำจับต่อเลยไหม
ได้ได้นะครับผมก็ต่อไปนะครับอุปกรณ์เขาดาวของเรานะครับผม เครื่องนะครับเก็บความเย็นนะครับพร้อมอ่าเงินไปซื้อน้ำแข็งนะครับผม เอาใครจะจับครับผมไม่อยากไม่อยากไม่อยากเสี่ยงครับผมนี่ให้น้อยนะครับน้อยเป็นคนหยิบนะครับผม อ่า เสียน้ำเพชรครับผม เสียน้ำเพชรได้แล้วบ้านนี้มาสองเชือกได้สองชิ้นเลยนะครับผม อ่ะนะครับก็เสียน้ำเพชรกระติกน้ำนะครับผมต่อไปนะครับอุปกรณ์เข้าดาวอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมก็จะเป็นผ้าห่มนะครับไปห่มกับ น้องช้างหรือว่ากับคนที่คุณรักนะครับพร้อมนะครับคะแนนซื้อกับแกล้มนะครับผมอ่ะนะครับผมน้องจิ๊กซอว์อยากให้ใครคะ ต้องลุ้น
จุ๊บแจ
อะ
ง
จุ๊บแจงจริงเหรอ
จุ๊บแจง
อ่าจุ๊บแจงครับผมโอ้ยนะครับลูกสาวจับของเจ้าของเลย อ่ะนะครับผมเอาไปให้นะครับน้องจุ๊บแจงนะครับผมเอาเอาเอาสองเลยลูกนะครับ มีแบบนี้ด้วยเหรอหยิบเองได้เองเลยนะครับผม ยังไม่หมด ยังมีอีกนะครับเหมือนเดิมนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับผมมานะครับขอตัวแทนหน่อยนะครับผมก็คือว่าสบายๆเนาะนะครับผมห้ามดูนะครับผมอันนี้แม่ควานของน้องปุ๊กกี้นะครับผมหยิบเองนะครับผมสีม่วงนะครับผมชุดนี้เปิดดูเลยครับผม
อุ้มบุญ
น้องอุ้มบุญครับโอ้โหพอดีเลยนะครับ อันนี้ช่วยหายหนาวได้นะครับ อันนี้ช่วยหายหนาวได้นะครับสิ่งที่ดีที่สุด
พยายอุ่นแล้วหนาว
เอาแม่ควานนะครับพุกกี้เดี๋ยวรบกวนมอบให้ด้วยนะครับผม
พยายอุ่นแล้วหนาว
ยังเหลืออีก
ขอบคุณค่ะ
สองชุด ยังเหลืออีกสองชุดนะครับผม
แต่รู้สึกว่าบ้านพี่ชื่นนะจะได้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะ
อ่ะนะครับขอตัวแทน อีกสักหนึ่งท่าน
เหลือ เหลือเหลือ
อ่ะนะครับผมซี
เหลือพี่บัวอีก
อี โอ นะครับของเรานะครับผม
จำให้พี่บัวได้นี่
เอาบัวบานเหรอนะครับหนึ่งชุดนะครับสีชมพูนะครับผม
บัวบาน
เปิดเองเลยนะครับ
โอ้ยปุกกี้
ปุ๊กกี้ครับผมนี่นะครับรบกวนคุณโซ่นะครับมอบให้น้องปุ๊กกี้ด้วยนะครับเราซองหน่อยนะครับผม ใช่ซองงานมีซองด้วยนะครับซื้อกับแกล้มนะครับแล้วก็ห่มผ้านะครับผม ยังนะครับชุดสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับผมเพราะว่ามีแม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาอีกอ่ะ ท่านใดนะครับผม นะครับผมมานะครับผม มา น้อง อานาฟ้าคนสวยนะครับผมหยิบขึ้นมา เองถึง อ่ะนะครับได้แล้วเปิดชื่อมา
บัวจะเอารถเข็นหรือ
น้องโมเม นะครับผมให้น้องโมเมด้วยนะครับ
ดูไปแล้วดิ
ปีหัวปีนี้ไม่หมาเลย
ผมไม่ต้องเศร้าไอ้หัวไม่ต้องเศร้า
ไม่หมาเลยพี่หัว
อ่ะแล้วก็ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบอกรางวัลก่อนเจ๊มีรางวัลอะไรอีกนะพอดีมีแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่มเติมขึ้นมา ห้าร้อยสองรางวัลครับผมนะครับห้าร้อยสองรางวัลแต่รายชื่อเหลือเท่าไหร่แล้วคุณโซ่ดูรายชื่อหน่อย เหลือห้าเหลือห้าคนแสดงว่ามีสามคนที่จำไม่ได้นะครับผมอ่ะน้องโมเมนะครับผมพี่ควานเขียว
แต่เขียวจับจับ
เปิดเลยครับผมเปิดเลย
บัว
ใคร น้องทองแท่งนะครับผมห้าร้อยคะแนนนะครับผม ก็เหลืออีกหนึ่งรางวัล อันนี้นะครับน้องทองแท่งนะครับห้าร้อยคะแนนนะครับเพิ่มเติมจาก เอ็ม เอฟ ซี นะครับผมอันนี้เป็นรางวัลพิเศษนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอา นะครับห้าร้อยอีกหนึ่งรางวัลนะครับผมห้าร้อยอีกหนึ่งรางวัลนะครับรางวัลพิเศษนะครับโอ้ น่าจะได้ครบทุกเชือกเลย พอพานเปิดดูครับผมบัวบานยังไม่ได้เหรอ บัวบานครับผมห้าร้อยคะแนนนะครับผมมาสองคะแนนด้วยครับผม
หมานแท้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 
น้องบัวบานห้าร้อยคะแนนอันนี้เป็นรางวัลพิเศษ
ใช่ไหมเดีย เดี๋ยวไม่เอาค่าครับหัวได้แล้ว
หมานแท้หมานแท้พี่บัว
อ่ะนะครับก็ เหลืออีกสามเชือกที่ยังไม่ได้แต่ว่าเรามีรางวัลแค่สองรางวัลนะครับเราเอารางวัลหนึ่งพันไปก่อนเลยนะครับ รางวัลหนึ่งพันไปก่อนนะครับใครจะเป็นคนนะครับผม ใครจะเป็นผู้กล้านะครับผมใครจะเป็นผู้กล้านะครับผมขออาสาสมัครหน่อย เหลือน้องโบพลอยน้องอรไทยลักกี้ใช่ไหมที่ยังไม่ได้ นะ สามสามเชือกนี้น่าจะมีเชือกเดียวที่ไม่ได้ครับผมเอาหนึ่งพันคะแนนก่อนนะครับ หนึ่งพันคะแนนนะครับ เอฟ ซี จากน้องจุ๊บแจงครับผมว่ายังไง ให้กับ น้องโบพลอยหนึ่งพันคะแนนนะครับผม
หนูหนูอุ้มได้แล้วนะคะหนูอุ้มได้แล้ว
อ่ะนะครับน้อง บอพลอยหนึ่งพันคะแนนนะครับพอดีเลยนะครับผมก็
ดอกดาวเรืองเลย
เอาไปนะครับผมทำอะไรก็ได้ครับผมอ่ะนะครับผม อ่ะรางวัลสุดท้ายห้าร้อยคะแนนก่อนนะครับ ห้าร้อยคะแนน เฮ้ย เอาอันหนึ่งอันหนึ่งเข้าไหนก่อนเอาไว้เอาไว้ในไหนก่อนอ่ะนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้นะครับก็จะเหลือน้อง อรไทยกับน้องลักกี้นะครับผมอ่ะห้าร้อยคะแนนของน้องอรไทยนะครับผมห้าร้อยคะแนนนะครับ
พี่บัวหมานหมานค่ะ
อ่ะนะครับน้องอรไทยนะครับผม น้องอรไทยห้าร้อยคะแนนนะครับผม โอ้โหนะครับ
ผมผมไล่ซีเดี๋ยว
ก็ เหลือรางวัลเดียวนะครับไม่ต้องจับแล้วเพราะว่าเหลือลักกี้เชือกเดียวนะครับผม เดี๋ยวต้องให้ยืนยันว่ามีชื่อจริงไหมนี่นะครับน้องลักกี้นะครับผมก็ ขอบคุณนะครับแม่พรนะครับผมห้าร้อยคะแนนนะครับผม
บัวบานมอบของขวัญยัง
โอ้ อาน้องลักกี้ห้าร้อยคะแนนครับผมแม่พร ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ
อะไรวะ
บางคนได้คะแนนไป
อันนี้อะไรคุ้นๆว่ะ
เอาไปทำอะไรไม่ได้หรอกเนี่ยอุปกรณ์นะครับใช้เก็บกวาดได้นะครับใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับผม
คืออะไร
ก็ขอบคุณนะครับของขวัญนะครับผมจากนะครับ
ของขวัญจากเอ่อ
น้องบัวบานนะครับซุ้มเขียวนะครับผม อ่ะนะครับผมให้น้องบัวบานมอบให้กับคุณยายนะครับผม คุณยายนะครับ ว่ายังไงครับ คุณยายไม่ถนัดข้อความรับเองครับผมขอบคุณนะครับน้องบัวบานขอบคุณซุ้มเขียวนะครับผม อ่ะนะครับแล้วก็จะมีนะครับ เอฟ ซี ของน้องจุ๊บแจงนะครับผมก็นะครับจะมอบนะครับผมคะแนนนะครับเป็นพวงมาลัยให้กับคุณยายทั้งหมด สองพัน
ร้อยร้อย
สองพัน เท่าไหร่นะ สองพันเจ็ดร้อย คะแนนนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณน้องจุ๊บแจงขอบคุณ เอฟ ซี น้องจุ๊บแจงนะครับผม ก็ ทุกคนนะครับถือว่าได้นะครับทุกเชือกแล้วนะครับก็บางคนอาจจะได้อุปกรณ์นะครับบางคนก็อาจจะได้คะแนนไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับก็ทานอาหารไปเรื่อยๆอาจจะนะครับมีรางวัลพิเศษเพิ่มเติม รอบสองอีกนะครับผมก็ รอบสองอีกนะครับน้องๆซุ้มเขียวก็ได้อุปกรณ์ไปช่วยกันนะครับผม อ่ะนะครับผมน้องทองคำได้อะไรครับผมนี่นะครับผม
บ้าน บ้านพี่บัวมีแต่คนขยันน่ะ
นะฮะครับก็นี้นะครับขอบพระคุณนะครับผมสามสาวดาวซิ่งนะครับผมได้เยอะได้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับผมขอบคุณน้องอุ้มบุญน้องโมเมนะครับน้องนาโนชื่นใจนะครับน้องบัวบานน้องจุ๊บแจงน้องทองคำทองแท่งนะครับน้องลักกี้น้องอรไทยน้องบัวพลอยนะครับน้องปุ๊กกี้ที่นะครับมาร่วมแสดงความยินดีนะครับวันคล้ายวันเกิดนะครับคุณยายบัวลอยนะครับครบรอบห้าสิบสี่ปีนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม ก็ถือว่าทุกคนก็นะครับได้รางวัลพิเศษไปแล้วต่อไปนะครับผมแม่วานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตมอบนะครับรางวัลน้ำใจนะครับเป็นซองคะแนนของครอบครัวเราที่เตรียมไว้ให้ทุกเชือกอาจจะไม่ได้มากนะครับแต่ก็นะครับตั้งใจอยากให้ทุกเชือกนะครับผมก็เดี๋ยวให้
เอาซ่องดิ เอาซ่องบ่หนักดิ ฮะ ซ่องบ่หนักแม่นบ่
น้อยเดินแจกเนาะนะครับผมอันนี้เป็นของครอบครัวคุณยายเองนะครับผมก็นะครับเป็นซองคะแนนที่มอบให้กับนะครับพี่น้องควานช้างนะครับที่มาร่วมกิจกรรมนะครับผม
หนักแต่ผ้าห่มแต่ว่าซ่องบ่หนัก เอ่ออุปกรณ์ทำสวน
อ่ะนะครับผม
อุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ แต่ว่า พ่ออูได้เป็นผ้าห่ม
อ๋อ